ครับท่านผู้ชมท่านใดผ่านมานะครับ ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ถนนริมเขื่อนตั้งแต่ องค์พระใหญ่นะครับ เขตสระบุรีนะครับเลาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผ่านบ้านหาดเล็บยาวนะครับ มาบ้านท่าลิดนะครับ จะเข้า บ้านมะนาวหวานนะครับ ก็จะพบ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับรสเด็ดนะครับ ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ วันนี้เจ๊เอ๋ก็มารับประทานแล้วครับ อร่อยมาก แต่เสียดายไม่ได้รีวิวตอนกินนะครับ เพราะว่าเจ๊เอ๋รีบนะครับผมน้องก็ทำสะอาดมากนะครับ มีสูตรเด็ดนะครับ เด็ดยังไงท่านใดผ่านมาแวะได้เลยนะครับ ถนนริมเขื่อนนะครับ เลาะมาจากองค์พระใหญ่มาทะเลน้ำจืดนะครับผมหรือจะวิ่งจากทะเลน้ำจืดไปองค์พระใหญ่นะครับ ผมจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดนะครับ มีเบอร์โทรนะครับ สนใจนะครับมารับประทานนะครับ ริมเขื่อนนะครับ วิวสวยๆครับ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ผมว่าอยู่ตรงไหนนะครับของริมเขื่อนนะครับ โทร 090 นะครับ 1173554 นะครับ ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม
Kick.